พระราชวังไร้ที่เปรียบ
พี่จี้ ในที่สุดท่านก็มาตามหาน้องสาว หากท่านไม่มา ข้าจะไปหาท่าน
ข้ามาที่นี่คราวนี้เพื่อขอให้เจ้าช่วย นักโทษที่ถูกขังอยู่ในแดนประหารเป็นสหายเก่าของข้า นางอ่อนแอ และไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงใดๆ ข้าหวังว่าเจ้าสามารถปล่อยนางไป
เรื่องเล็กน้อย ความพยายามเล็กน้อย รับประกันว่าไม่มีปัญหา มีอะไรอีกไหมพี่จี้
ไม่เป็นไร เจ้าพูดว่าเจ้ามีแผนจะตามหาข้า มีเรื่องอะไร
พูดตามตรง ข้าคิดว่าอัจฉริยะอย่างพี่จี้ไม่ควรถูกฝังจริงๆ นายน้อยจะจัดชุมนุมวีรบุรุษในวังชาวหลงในอนาคต มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างโชค
ไม่ ข้ายังมีงานมากมายที่ต้องจัดการ มันเร็วเกินไปที่จะพบหลงเชาไปในตอนนี้
โอ้ ถ้าท่านมีเรื่องเล็กน้อยใดๆ แค่บอกข้า ข้าจะส่งคนไปช่วยเหลือท่าน นี่เป็นโอกาสหายาก การที่ท่านถูกฝังเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของนิกายฉีเทียน
ตกลง ดีละ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ไปกันเถอะ อย่างไรก็ตาม ก็ต้องเจอเขาในไม่ช้าก็เร็ว ในเวลาต่อมา เย่หมิงพยายามฝึกต้าหลัวเทียนกง แต่มันยากที่จะเริ่มต้นด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม ต้าหลัวเทียนกงที่ปรมาจารย์ห้าให้มาเป็นวิชาที่ไม่สมบูรณ์ เย่หมิงผสานความถูกต้องและบริสุทธิ์ วิถีอมตะ คัมภีร์พระโพธิสัตว์ และใช้วิชาไท่ยี่เพื่อคาดการณ์ต้าหลัวเทียนกง หวังว่ามันจะสมบูรณ์ในวิถีของเขา แต่ไม่มีความคืบหน้าเลย จริงอย่างที่คังคกกล่าว ต้าหลัวเทียนกงคาดเดาไม่ได้ แม้แต่ดาบจักรพรรดิยังห่างไกลเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ มันน่าหัวเราะที่ข้าพยายามทำให้มันสมบูรณ์ในวิธีที่หลงผิด
องค์หญิงวูชวงเชิญท่านไปยังพระราชวังชาวหลงเพื่อเข้าร่วมชุมนุมวีรบุรุษ
ได้เลย ข้าเข้าใจแล้ว เราต้องพบกัน ต่อให้หลงเช่าไปตัวปลอมอยากจับกุมข้า ข้ามีความมั่นใจที่จะหลบหนี พระราชวังชาวหลง คนเหล่านี้ทุกคนน่าเกรงขามมาก และมีแม้แต่ผู้เยี่ยมยุทธนักบุญและผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้า พวกเขาต้องเป็นตัวตนที่สำคัญมากในนิกาย
นายน้อยมาถึงแล้ว คารวะนายน้อย
ชายคนนี้คือนายน้อยหรอ ข้าไม่รู้ว่าเขามีจุดประสงค์อะไรที่แสร้งทำตัวเป็นหลงชาวไป ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรี ท่านไม่จำเป็นต้องสุภาพ ท่านควรกินและดื่ม เราทุกคนเป็นหัวกะทิในนิกาย และไม่มีเจตนาพิเศษที่เชิญท่านมา แค่เพื่อรู้จักท่าน ไร้สาระหน้านายน้อย เราโชคดีมากที่ได้รู้จักนายน้อย ข้าขอคารวะนายน้อย
พี่ชาย ทำไมท่านถึงนั่งดื่มคนเดียว
น้องบูชวง เชิญนั่ง
ไอ้หนูนั่นเป็นใคร
ทำไมบูชวงนั่งข้างเขา
ข้าไม่ทราบ แต่ถ้าเจ้าได้รับเชิญ เจ้าจะต้องไม่เป็นคนที่ไม่รู้จัก
ที่จริง ข้าเชิญเจ้ามาที่นี่วันนี้ เพราะว่าข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าเรื่องหนึ่ง นายน้อย ท่านสุภาพเกินไป มันไม่เป็นไรที่จะพูดอะไรหากท่านมีบางอย่างที่ต้องทำ
ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ลังเลที่จะตาย โปรดพูดตามตรงนายน้อย
เมื่อไม่นานมานี้ นิกายฉีเทียนของเราต้องการโค่นนิกายห้าวเทียน แต่นิกายห้าวเทียนดื้อรั้นมาก ไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะทำตาม แต่ยังฆ่าผู้เยี่ยมยุทธของเราไปมากมาย ข้าตัดสินใจส่งกลุ่มคนไปยังนิกายห้าวเทียน เพื่อเป็นไส้ศึกตรวจสอบสถานการณ์ภายในของนิกายห้าวเทียน
นั่นคือนิกายเฮ่าเทียนเลยนะ คนที่ไม่ระวังจะเสียชีวิต
ทุกคนที่อยู่ในนิกายฉีเทียนอนาคตสดใส มีแค่คนโง่เท่านั้นที่จะเสี่ยง นี่มันไม่คุ้ม ไม่มีคนเสนอตัวแม้แต่คนเดียว เป็นไปได้ไหมที่จะส่งพวกพ้องไปเสี่ยง จี้หวูจิวเต็มใจแบ่งปันความกังวลของนายน้อย ตี ชื่อจี้หวูจิวใช่ไหม ช่างเป็นชายหนุ่มที่กล้าหาญ นอกจากนี้ เขาดูเหมือนสนิทสนมกับมู่หวูชวงมาก และเขาต้องภักดีต่อนิกาย ดังนั้นข้าสามารถใช้เขาได้อย่างมั่นใจ มีใครในพวกเจ้าเต็มใจไปนิกายห้าวเทียนไหม ดีละ ถ้าอย่างนั้น ทุกคนนั่งลงได้ สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ต้องไม่บอกคนนอก ไม่งั้นจะได้รับการจัดการตามกฎ เพื่อไปยังนิกายห้าวเทียน เจ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์และเข้าร่วมด้วยตัวตนอื่น เรื่องนี้ง่ายมาก ข้าเชี่ยวชาญในวิชาเปลี่ยนรูปร่าง คนของเรารอบเข้าไปในนิกายห้าวเทียน แต่พวกเขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะไปสู่จุดสูงสุด หลังจากเจ้าเข้าไป พวกเขาจะร่วมมือกับเจ้าอย่างเต็มที่ นี่คือ 1,000 ล้านเหรียญเทพเจ้า รางวัลแรก และรางวัลจะมากขึ้นหลังจากที่เรียบร้อย 1,000 ล้านเหรียญเทพเจ้า ขอบคุณนายน้อยสำหรับรางวัล นั่นเป็นความมั่งคั่งเล็กๆน้อยๆ ข้ารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้อันตราย ไม่ต้องห่วง นิกายฉีเทียนจะไม่มีวันปฏิบัติไม่ดีกับเจ้า เจ้ากลับไปเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ เข้าใจแล้ว นิกายเฮ่าเทียน เจ้าห้ามเคลื่อนไหว วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ